สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวธง ธงนี้นะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับ ก็คือธงนี้นะครับ มีความเป็นมาก็คือธงนี้เป็นของปู่ทวด ก็คือเป็นคุณพ่อของปู่นะครับ ซึ่งเก่ามากครับ แต่นี้ผมอันนี้นะครับอยู่ในบ้านของปู่ทวดนะครับ ไม่ได้เอามาตากแดดตากฝนนะครับ แต่ลักษณะก็ยังดีอยู่นะ เรียบเลยนะ แต่ตาสัญลักษณ์แตกนะครับ เพราะเป็นความแห้งครับ ของธงนะ นี่นะ เดี๋ยวแกะออกมา เนี่ยออกมาแล้ว นี่ติดมาธงสมัยก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะ จะไม่มีเชือกนะครับ ผมก็มาเสียบกับไม้ลูกโป่งเนี่ยเป็นผ้าล่มนะครับ พอรู้ด้านหลังได้ไม่มากนะ ตรงนี้นะครับผมสันนิษฐานเลยว่าอายุน่าจะประมาณเกิน10 ปีมากนะ เนี่ยเก็บไว้นานแล้ว ก่อนผมเกิดอีกนะครับ เก่ามากนะสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ